ขอบคุณค่ะ คุณแม่สุย ขอให้แม่มีความสุขมากๆเลยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการเลยนะคะร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้ก็กราบขอบพระคุณออเดอร์จากคุณแม่สุยนะคะ ที่ส่งมอบเข้ามาให้ครอบครัวสร้อยเพชรนะคะ ทั้งผลไม้สร้อยเพชรด้วยแล้วก็คะแนนเด็กๆนะคะ คนละ100คะแนนนะคะ ตอนนี้ก็จัดมอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะป้อนผลไม้ให้พี่สร้อยเพชรกันนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ขอบคุณออเดอร์ผลไม้หวานๆขอบคุณคะแนนที่ให้เด็กๆด้วยนะคะ คนละ100คะแนนนะคะ เด็กๆแล้วก็พี่สร้อยเพชรนะคะป้อนผลไม้ให้พี่สร้อยเพชรเลยนะคะ ทั้งหมด ป้อนค่ะเด็กๆนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่สุยด้วยนะคะ วันนี้ที่รักแล้วก็เมตตาครอบครัวสร้อยเพชรนะคะ เมตตาทั้งเด็กๆ แล้วก็เมตตาทั้งพี่สร้อยด้วยนะคะผลไม้อร่อยๆหวานๆในวันนี้ก็ทำการจัดป้อนให้คุณแม่เลยนะคะ ขอให้กิจการของคุณแม่เฮงๆนะคะ มีลูกค้าเข้าร้านเยอะๆนะคะทำธุรกิจอยู่ก็ขอให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้คุณแม่สมดังใจปรารถนาทุกประการเลยนะคะ พ่อควานกับลูกๆก็ช่วยกันป้อนนะคะ ให้พี่สร้อยเพชรได้ทานนะคะ ผลไม้อร่อยๆในวันนี้จากคุณแม่นะคะ1,000 คะแนนนะคะอนุโมทนาบุญกับคุณแม่สุยด้วยนะคะ ที่เมตตาทั้งพี่สร้อยเพชรแล้วก็เด็กๆนะคะ สาธุบุญด้วยค่ะ ได้ทานแล้วนะผลไม้อร่อยๆจากคุณแม่สุยนะคะ ทำการจัดป้อนเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อีวัน เหรียญก็ได้
โอ้โหนะทานค่อยๆหยิบทานนะคะ อร่อยไหมพี่สร้อยเพชร ขอบคุณออเดอร์ผลไม้จากคุณแม่ด้วยนะคะ พี่สร้อยอร่อยใหญ่เลยนะคะ ทานให้อร่อยนะพี่สร้อยเพชรนะคะ ขอบคุณออเดอร์ผลไม้นะส่งท้ายปีเก่านะคะ เพื่อที่จะต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้คุณแม่นะคะ พบเจอแต่ความโชคดีนะทำบุญส่งท้ายปีนะคะ ที่จะเริ่มถึงปีใหม่นี้ก็ขอให้คุณแม่โชคดีตลอดปีแล้วก็ตลอดไปด้วยนะคะ ขอบคุณออเดอร์ผลไม้อร่อยๆในวันนี้ด้วยนะคะ ตะกร้าแรกผ่านไปนะคะ ทานเร็วมากนะคะ พี่ซอยเรื่องทานนะคะ ที่หนึ่งเลยนะคะ ทานเร็วทานเก่งด้วยนะคะ โอ้ยหล่นออกจากปากด้วยนะคะ มีหล่นมีหล่นนะรีบเกินนะคะ ใกล้จะหมดแล้วนะคะโหตะกร้าที่ จะหมดแล้วนะคะ จ้าแล้วพี่สร้อยอ่ะขอบคุณค่ะโอ้ตะกร้าความนะคะ อ่ะขอบคุณค่ะคุณแม่สวยสวยๆก่อนค่ะเนี่ย
ขอบคุณค่ะคุณแม่สุยขอให้แม่มีความสุขมากๆเลยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการเลยนะคะร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเลยนะคะขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพังสร้อยเพชร family ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายอาค่ะสวยๆเร็ว โอ้สวยมากนะคะ ค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ